ครับ ตอนนี้เราอยู่กับชุด superbox ครับผม ท่านใดบ้านใดที่มีปั๊มน้ำ ที่เป็นระบบไฟฟ้าการไฟฟ้านะครับ ระบบ เอ ซี ไม่ว่าจะเป็น submerse หรือหอยโข่งครับ ปั๊มนี้สามารถแปลง มาใช้กับโซลาร์เซลล์ได้ครับ ก็ ใช้แผงได้ รวมกันสูงได้ ไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ครับ ตัวนี้เป็น เป็นตัวแปลงเป็น superbox แปลง เป็นใช้โซลาร์เซลล์หรือไม่ก็เอาตัวการไฟฟ้ามาควบคู่ได้ คือเป็นตัวไฮบริดเลย รวมผสมไฟกันได้เลย แล้วก็ประหยัดไฟ ช่วงเช้าครับ ก็คือท่านใดสนใจที่ จะมาใช้ โซลาร์เซลล์ก็คือไม่ต้องเปลี่ยนปั๊มใช้ใช้ตัว super superbox นี้ได้เลยครับผมตัวนี้ ครับ ขนาดวัตต์ก็คือตัวนี้ สองร้อย สองพันห้าร้อย วัตต์ครับผม ใช้ง่ายสะดวกสบายครับ